สายทางเขาว่ามันตลอดเลย
มันไม่มีไฟมันไฟได้เนี่ยไม่ก็ถ่านหมดอายุ
บ้านศรีษะแรต โอ้ผมมี ฮะ แซ่บๆผัดไทยผัดหมี่
บ่มีเงินสด
ฮะ
บ่มีเงินสด ไปแลกกับเขาได้แลก เขามีหมึงแลกที่หมึงแลก
มืดแรกก็คณะกรรมการดู
มันบ่อยที่หนึ่ง60 บาท โอ้ยซื้อของมันบ่อยู่บ่ได้ของต้องออกมา ซื้อของก่อน
โอ้บวชที่คือยางงามเถอะ ฮะบวชไว้อย่าง มีพระธาตุนะ วัดหงษ์พระเจ้าใหญ่ โอ้สวยงามมาก นี่ก็สร้าง ฮะ
ลุงบ่มาเนาะ
มันยังลอยหนึ่งในสู
พุทไธสง
เพราะอะไรยังสวย
ไปกับที่
เที่ยวงานศรีสลัดวัดหงส์ครับพี่น้องครับ ช่วงประมาณ 4-5 โมงเย็น แดดกำลังจะ ตะวันตกดินตกดิน บนเรากดให้
ใช่แล้ว
ตอนนี้กำลังจะ ไปไหว้พระครับ วัดศรีษะแรต
ทำไมไม่ใส่ไม้ล่ะ
ลืมใส่ไม้วะ
สาธุ ครับเดี๋ยวคุณโยมเตรียมกรวด
บวชว่าเนี่ย อารามหลวงสวยงามมาก
ตั้งอกตั้งใจตั้งจิตอธิษฐาน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
ริวารานิ
หรือว่าขาตั้งกล้องไว้เลย
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนเสยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ
บูชาธูปเทียนดอกไม้ครับ
สังฆทานานิ
โอ้คนเยอะมาก
จตุปัจจยานิ สปาริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหา
ตำนานพระเจ้าใหญ่ครับ พระเจ้าใหญ่จำลอง สองเท้าไปนี่ดิ ข้างในก็ได้ ข้างใน ก็ น่าจะงานประจำปีนะพี่น้อง1 ปีมา1 ครั้งเดือนกุมภาพันธ์ 23 ถึง 29 กุมภาพันธ์ ของทุกปีนะ
ก่อนนางละครเด้อ
งานใหญ่เขาเนาะ
ยะถาวาริวะปฏิ อิทิตังทิตังตุมังเกปะเมวะมณีจตุ จาตุปุริโชติระโส ยะถา
ปฏิคันหาตุ อัมหา
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง เอกรัตัง อิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายสังฆทานจตุปัจจัย พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญสาธุ
ยะ ถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บอันตรายทั้งหลาย
สาธุปิดอย่างเก่งปัง
อย่าได้มี มนุษย์โลก
ร้อนมาก พิษอ้อมเหรอ พิษอ้อมแล้ววะ
หลายองค์อยู่ติดเลย วันที่13องค์เนี่ย
ปวดขาทางปวดขาเด้อเจ้าทั้งหลาย อันนี้องค์เล็ก
กรวดน้ำละกอดมือ
ก็เอาเองแน่
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถามะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค
ลงไกลๆเด้อ
วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก
จิต อามปาโกสลัง
ภวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโลธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลังสาธุ
ทองกันฮะ ข้างหลังนะ อ้อมไปฝั่งนี้ก็ได้ไป กระดาษปิว อันนี้คือ
ประวัติ วัดศรีษะแรต ประวัติ ส่วนลายมี เก่า ถอดถอนตอนปี2513
สุดท้ายแล้ว
เจ็บหายปวดเด้อขอ
ก็เป็นอันว่า เสร็จพิธี นี้แผ่นทอง ติดหน้าผากเราครับ
เจ็บหายปวดหายเจ็บหายปวดหายปวดหายไปเด้อ
เพิ่มความสิริมงคล ปวดขาปวดมือปวดอะไรทุกอย่างมีแต่ความสิริมงคล มั่งมีสีสุข ก็
ขอให้มือทำงานรุ่งเรืองรุ่งเรือง ขอให้ขาแข็งขาแข็งแรง
สวยงามมากครับ ไป ออกไปไหน
รุ่งเรือง ทำบุญอะไร ทำบุญดินร่มเย็นทำบุญอิฐมั่นคง
โยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จตุปัจจัย ถวายแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ สังฆทาน จตุปัจจัย
ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ทุกคนเทอญสาธุ คุณโยมและคารวะ
วัดไทยลูกเด้อ
โรคภัยแก่เจ็บพยาธิทั้งหลายทั้งหลายตะปวงเป็นธรรมกายคุณยาคุณย่อทองสังกังเป็นข้าวของจงไหลมาเทมาร่ำร่ำ
ขึ้นไปด้านบนนะครับเอาจตุปัจจัยของท่านใส่ลงไปในตู้รับบริจาคนะหลังจากนั้นก็ รับทางด้านสังฆทานมานั่งเลยนะครับนั่งก่อนนะครับ สำหรับน้ำหยาดยังไม่ต้องหยิบมานะครับเดี๋ยวเวลาท่านถวายสังฆทานเดี๋ยวท่านไป
ปิดทองข้างในเสร็จแล้วก็ลงมาข้างล่างก็จะมี รอยประทีปประจำวันเกิดของแต่ละคนครับก็จัดเป็นสีเป็นสีเป็นสีประจำวันแต่ละวันของ ก็เป็นบุญกุศลยิ่งครับปีละ1ครั้งเนาะนี่ก็เป็น ในรอบ หลายปีครับที่มาทำบุญ ปีนี้ก็ปีที่79ปีของทางวัดที่จัดขึ้นเนี่ย เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดในเขต อำเภอ พุทไธสงรวมไปถึงอำเภอใกล้เคียง จากระยะทางที่ผมมานี่ก็ใช้เวลาก็เกือบ30 โลนะเพราะว่าไกลสมควร เป็นวัดที่เก่าแก่แล้วก็ ชาวบ้านให้ความ เลื่อมใสเคารพนับถือมาก เรียกเป็นว่าศักดิ์สิทธิ์นะ ใครที่อยากสาบานเหล้าเลิกเหล้า ก็จะมาสาบานที่วัดนี้ครับสมัยก่อน ทุกวันนี้ก็ยังมีเหมือนกันเนาะ นี่ฮะก็แนะนำนะใครอยากจะมาเที่ยวก็ยังทันนะ เริ่มงาน 23 ถึงวันที่ 29 เนาะ เริ่มมา 2-3 วันนะครับผมไปวันนี้ก็วันที่ 3 ก็สวดลอยประทีปก็แล้วแต่วันเกิดใครครับก็จะมี 10 จบ 15 จบ 20 จบแล้วแต่วันเกิดของแต่ละท่านนะของผมได้ 15 จบเนาะ ก็จะมีบทสวดของ อธิษฐานจิตอยู่ข้างหน้าแล้วก็อธิษฐานไป ให้ครบตามจำนวน ที่เขากำหนดไว้ให้ จากนั้นก็ลอยครับ ลอยประทีปประจำวันเกิดเนาะ ความเป็นสิริมงคล มั่งมีสีสุขอยู่เย็นเป็นสุข มีความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตนะครับเนาะ
ว่าผ้าไหมเนาะ ผ้าไหมน้อยว่าไหนยาย ทอมือตำมือตำมือเนาะ
ตำมือค่ะ
โอ้ยว่ะ ผ้าไหมพุทธิสงฆ์นี่ขึ้นชื่อลือนามเลยนะนาโพพุทธิสงฆ์นาโพเนาะ
นะโพมันมาจากโอ้
เออเนี่ยของนาโพนี่แท้ๆเลยยายนี่
เคยเพิ่นมามัดเคยพาเพิ่นมามัดมี
ขึ้นชื่อ โน่นน่ะเลี้ยงเงินมีทุกลายนะ สินค้าดีกลุ่มทอผ้าไหมหนองว่า
น้องว่าอะโพ
คำพันธ์ศรีคูณครับ
นี่บ่แม่นบ้านนี่ติป้าแล้วไป
อยู่อำเภอนาโพเราขึ้นชื่อมากเลย
นะโพเนี่ย
ของเจ้าอยู่บ้านไหน
บ้านอยู่บ้านไม้พุ่นจ้ะลำตะเมนไซ
อยู่ลำเทเมนชัย นี่เนาะ
โคราช
โรงเรียนที่แถวครับ
ผืนจักบาทเนี่ย
ตอนนี้2,800
2,800
2,800 2 เมตร
ผ้าไหมแบบทอมือทอละเอียดมากไหมแท้ไหมน้อย
สามารถตัดชุดได้เลยมันมาจ้ะ ตัดชุดได้เลยมันบ่หรือว่าตัดเฉพาะผ้าถุง
บ่อันนี้ถ้าผืนเดียวนะ2,800อันนี้มัน4 เมตร
อะไรมันตัดชุดได้เลยมันบ่
ได้เลยค่ะ
ผ้าไหมทอมือ หนองว่า โอ้ลายนี่สวยมากเลย
ลายงาม
กันติดแดงนะ
เป็นลายโบราณมี ตีนสองสั้น ตีนเป็นสั้นเดียว
มันนี้มันเอาเส้นไหลเลยนะ ลายเอส มันบอก
เสร็จแล้วเหรอ ไหนอะรูปเป็นที่ไหน รูปก็ไปอยู่ คือบอกเส้นสีงาม
มีที่งานปิดทอง บ้านศรีสลัดนะพระเจ้าใหญ่นะก็มีงาน สินค้าโอท็อป หัตถกรรมพื้นบ้านมาหลายเจ้าเลยทีเดียว พวกกล่าวเสือพวกข้าวให้วะ
โซนอาหารครับพี่น้อง ผมมา10 บาท โอ้ กินป่ะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ย โอ้นี่โซนอาหารทั้งพี่เลย เย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวนะอันนี้ ขาหมูหรอ โอ้ขาหมูต้มสดๆเลยว่ะ ขดรัวๆเลย ใหม่ๆสดๆต้มกันเห็นๆเลยเนี่ยกระเพาะปลา ขนมจีนน้ำยา มันดีตรงนี้ไม่มันแต่ก่อนมาเป็นฝุ่นนะพี่น้อง มันเป็นฝุ่นพื้นแล้วก็มันเป็นฝุ่น คนยางมันไอโอ้พวกมันได้กินแต่เดี๋ยวนี้มันเขาลาดพื้นอย่างดีนะ มีที่นั่งกินข้างในเลยนะ มีที่นั่งกินเนี่ยสาดของเขาแล้วก็พื้น ฉีดน้ำพื้น ไม่ค่อยมีฝุ่นมีละออง โอ้ข้างหลังก็เป็นเวทีคอนเสิร์ต ศิลปินผู้ไทยว่า คุณหมอลำ ลูกชิ้น ไส้กรอก ส่วนนี้ก็จะเป็นฝุ่นแล้วเนี่ย ไปเบิ่งหมอลำไป หมอลำมาแล้ว ศิลปินผู้ไทย เขามีมวยบ้างนี่โอ้มีฟุตบอลบ้างเลย แข่งฟุตบอลกีฬาเลย
บัตรแค่40 บาทเอง
เออว่าคือถึงเลย
แม่เข้าไปดูเลยหนูไม่อยากเข้าไปดู